สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกครั้ง วันนี้ผมมีความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาวมาเลเซีย มั่นใจจะสามารถชนะทีมชาติไทยได้ ก่อนดวลกันในเกมฟุตบอลศึกชิงแชมป์อาเซียนรุ่น ยู สิบเก้า ในรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้าย ระหว่างทีมชาติไทยพบทีมชาติมาเลเซีย ในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบห้า นาฬิกา โดยในเกมนี้ทั้งสองทีมต่างก็ผ่านเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศกันแล้วทั้งคู่ เกมนี้จะเป็นการแย่งแชมป์กลุ่ม ซี โดยแชมป์กลุ่มจะไปพบกับทีมชาติอินโดนีเซียเจ้าภาพ ส่วนอันดับที่สองจะเข้าไปพบกับทีมชาติออสเตรเลียในรอบรองชนะเลิศ ทำให้เกมนี้ยังคงสำคัญกับทั้งสองทีม จากผลงานในสองเกมที่ผ่านมา ทำให้แฟนบอลมาเลเซียมั่นใจอย่างมากว่าเกมนี้พวกเขาจะสามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้อย่างง่ายดาย คอมเมนต์จะมีอะไรบ้างนั้น เราไปรับฟังกันเลย มาที่ความคิดเห็นแรก หวังว่าจะได้รับชัยชนะเหนือประเทศไทย ไม่ต้องมีสกอร์มาก ขอแค่ หนึ่งศูนย์ ก็ทำให้มีความสุข ด้วยคะแนนที่มากกว่าเราจะเป็นแชมป์กลุ่ม ซี ความคิดเห็นต่อมา เขาได้เปรียบประเทศไทยเป็นแค่อาหารของเขาเท่านั้น โดยเขาได้บอกว่า อาหารจานต่อไปของเราก็คือประเทศไทย จานแรกบรูไน สิบเอ็ดศูนย์ จานที่สองสิงคโปร์ หกศูนย์ และจานที่สามประเทศไทย สี่ศูนย์ ก็พอ คนต่อมาเขาบอกว่า ฉันคิดว่าเสือจะกินเนื้อช้าง ไปให้ถึงรอบชิงชนะเลิศนะ สำหรับความคิดเห็นต่อมา รู้สึกว่าเขาจะมีความกังวลในเกมนี้เล็กน้อย โดยเขาได้บอกว่า หวังว่ามันจะไม่เป็นเหมือนเกมก่อนหน้านี้ เมื่อเราต้องเล่นกับประเทศไทย โชคดีนะ ในขณะที่คนต่อมาเขาได้บอกว่า จากสถิติมาเลเซียมักจะได้ผลลัพธ์ที่ดีเมื่อต้องเล่นที่อินโดนีเซีย คนต่อมาได้มาคอมเมนต์สั้นๆว่า มาเลเซีย สาม ไทย หนึ่ง ความคิดเห็นต่อมาเขาได้บอกว่า ชนะ เสมอ แพ้ ยังคงผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ ถ้าชนะหรือเสมอจะเจออินโดนีเซีย แพ้จะเจอออสเตรเลีย ทางเลือกอยู่ในมือผู้เล่นและโค้ช และก็ได้มีคนเข้ามาเสริมความคิดเห็นก่อนหน้านี้ โดยเขาบอกว่า เลือกที่จะชนะ อาจจะป้องกันแชมป์ อีกคนก็เข้ามาเสริมต่อว่า จริง แต่ที่แน่ๆ ช้างศึกจะกลายเป็นปลาให้เสือมาลายันอีกครั้ง อย่างน้อย สี่ศูนย์ สำหรับความคิดเห็นต่อมาก็ได้เข้ามาคอมเมนต์อย่างมั่นใจ จากผลงานของสองเกมที่ผ่านมาของทีมชาติไทย ที่อาจทำได้ไม่ดีเท่ามาเลเซีย โดยเขาได้บอกว่า ไม่ต้องกลัวทีมชาติไทย แมตช์ก่อนหน้านี้ ทีมเขาแค่อาหารของเรา ทีมของเรารักษามาตรฐานได้อย่างดีในทัวร์นาเมนต์นี้ ความคิดเห็นต่อมาก็ดูเหมือนว่าเขาจะเข้ามาถามว่าออกอากาศที่ไหนไม่มีการถ่ายทอดสดหรอ และก็มีอีกคนเข้ามาคอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกัน โดยบอกว่าทำไมเป็นแบบนี้ น่าจะมีการถ่ายทอดสด เกมต่างประเทศแบบนี้ต้องมีถ่ายทอดสดในมาเลเซีย ความคิดเห็นต่อมาเขาบอกว่า หวังว่าจะเป็นผลลัพธ์ที่ดีของเด็กๆ เล่นให้ผ่อนคลาย ขอให้โชคดี และคนต่อมาก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า เกมนี้จะตัดสินอนาคตในทีมชาติของพวกคุณ ถ้าพวกคุณเล่นได้อย่างสวยงามและสามารถชนะประเทศไทยได้ คนต่อมาได้เข้ามาคอมเมนต์อย่างมั่นใจ โดยเขาบอกว่า มาเลเซีย ยู สิบเก้า แข็งแกร่งกว่าประเทศไทยและออสเตรเลีย ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ลืมเกมที่ผ่านมา โฟกัสเกมต่อไปดีที่สุด และคอมเมนต์ต่อมาได้เข้ามาคอมเมนต์สั้นๆว่า มาเลเซีย สาม ในขณะที่ไทย หนึ่ง ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ตอนนี้คือคู่ต่อสู้ตัวจริง และคนต่อมาได้เข้ามาคอมเมนต์ถึงระยะเวลาพักฟื้นของนักเตะ โดยเขาได้บอกว่า พักแค่สองวัน ฉันหวังว่าจะเข้มแข็งเสมอ ความคิดเห็นต่อมาได้กล่าวถึงทีมไทยว่า ทีมนี้แข็งแกร่งขึ้นเล็กน้อย ความคิดเห็นต่อมาได้บอกว่า มาเลเซีย สี่ ประเทศไทย หนึ่ง มาเลเซียจะต้องเล่นอย่างดุดันเหมือนเสือ ต่อคู่ต่อสู้ของเราอย่างหนัก และอย่าลืมสู้จนเสียงนกหวีดสุดท้าย ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า นี่คือคู่ต่อสู้ที่ถูกต้อง ถ้าอยากอวดว่าตัวเองทรงพลังจริงๆ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ลุยเลยพี่น้องเสือ สร้างความกลัว คู่ต่อสู้ของเราคือช้าง ความคิดเห็นต่อมา ชนะ สามหนึ่ง ความประสงค์ของพระเจ้า และคนต่อมาได้เข้ามาให้กำลังใจ โดยเขาบอกว่า ทุกคนทำได้ ไม่จำเป็นต้องเกรงกลัวคู่ต่อสู้ ความคิดเห็นต่อมา ไปให้ถึง สิบศูนย์ เท่านั้นถึงจะแข็งแกร่ง ไปกันที่คนถัดมาเขาได้บอกว่า หวังว่าจะได้กินต้มยำ ในขณะที่คนต่อมาได้เข้ามากล่าวถึงชุด ยู สิบเก้า ของมาเลเซียชุดนี้ โดยเขาได้บอกว่า มาเลเซีย ยู สิบเก้า ของเราแข็งแกร่งกว่าเดิม ตอนนี้เราไม่เหมือนเดิมแล้ว ฉันมั่นใจว่ามาเลเซียจะสามารถเอาชนะประเทศไทยได้ และคนต่อมาได้บอกว่า หวังว่ามาเลเซียจะชนะ สิบสองศูนย์ ไปกันที่ความคิดเห็นสุดท้าย โดยเขาได้เข้ามาให้กำลังใจทีมชาติมาเลเซีย และได้บอกว่า ทำแบบสเปนในยูโร ไม่แพ้ใครในรอบแบ่งกลุ่ม ก็ได้จบไปแล้วสำหรับความคิดเห็นแฟนฟุตบอลชาวมาเลเซีย ที่พวกเขาค่อนข้างจะมั่นใจอย่างมากว่าจะสามารถเอาชนะทีมชาติไทย ยู สิบเก้า ได้ ก่อนที่จะดวลกันในเกมศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่น ยู สิบเก้า รอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้าย ที่จะทำการคิกออฟในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด เวลา สิบห้า นาฬิกา สำหรับเกมนี้จะทำการถ่ายทอดสดโดย เอ เอ เอส Play อย่าลืมให้กำลังใจเจ้าหนู ยู สิบเก้า ของเราด้วยนะครับ และก่อนจากกัน คอมเมนต์บางภาษาใช้โปรแกรมแปลภาษาอัตโนมัติ อาจมีการแปลที่ผิดพลาดหรือคลาดเคลื่อน ต้องขออภัยด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้รับฟังความคิดเห็นใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ